เพราะว่า น้ำดินต่างๆที่ขุดลอกคลองนะครับ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเมื่อเมื่อก่อนมันเป็นที่ที่ของหมู่บ้าน แล้วหมู่บ้านหลังจากกลุ่มเจ๊แก่เขาเลิกกิจการไปเขาก็ยกเขายกลอยให้เป็นสาธารณประโยชน์ สาธารณประโยชน์ก็ผู้ว่าจังหวัดเป็นคนดูแล แล้วทีนี้อบตเขาก็เอาขยะจากดินต่างๆเข้ามาถมจนเป็นที่ดินขึ้นมานะเมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นที่ดินรวมแล้วที่เขายกให้เนี่ยที่สี่สิบโฉนดนะโฉนดที่อยู่ตรงนี้ ครับ ทีนี้เราเนี่ยวันนี้นิเวศต่างๆเราสมบูรณ์มาแล้วสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเราก็ไม่ต้องการขยะอีกแล้ว
บ่อนี้เป็นบ่อบ่อนี้ บ่อนี้เป็นบ่ออะไรนะครับ
บ่อนี้เมื่อก่อนเป็นบึงทะเลสาบไว้หมู่บ้านขุดดินขึ้นมาถมที่ในหมู่บ้าน นะเราก็ไม่อยากจะถมอะไรแล้ว เราก็มีบึงเก็บน้ำมีลอยกระทงแม้กระทั่ง นายอำเภอ ประมงจังหวัด ประมงอำเภอก็ยังมารณรงค์กันปล่อยปลานะปล่อยปลาเรามีวันลอยกระทงเราไม่มีบึงน้ำเราไม่มีบ่อใดๆแล้วตรงนี้แล้วเราก็ไม่ต้องการที่งอกจากการเอาขยะมาถม
คือวันนี้ชาวบ้านไม่ต้องการให้เอาดินมาทิ้งตรงนี้ใช่ไหมครับ
คือไม่ต้องการครับไม่ต้องการยังไงไม่ต้องการร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าขยะมันเป็นที่เอามาคือดินลอกคลองหนึ่งเรามีเคมีปนเปื้อนมาแน่นอนนะแล้วก็มีขยะมูลฝอยต่างๆ
ครับ
แล้วก็มีพลาสติกมีโฟมมียางรถยนต์มีสารพัดนะครับเพราะในในคลองเนี่ยยังไงก็มีทุกอย่างนะครับ เพราะเราไม่เอาแล้วเพราะครั้งที่แล้วก็มาประกอบปูนยกดินมา แล้ว มาถึงก็ถมเลย แล้วบอกว่าอ้างว่าเป็นดินงอก แต่ไม่มีแผนผังใดๆมามาแจ้งลูกบ้านนะว่าจะถมเท่าไหร่ถมตรงไหนยังไงก็ไม่แจ้งมาคือยังไงเรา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 ไม่เอาครับ
คุณตอนแรกคุณบอกว่าเป็นที่สาธารณะ นะครับ การทิ้งในคลอง นะครับ การทิ้งข้างคลองทำไมจะทิ้งไม่ได้อบตอื่นที่อื่นเขาก็ทิ้งได้ นะครับ คุณทำแนวกั้นหรือเปล่านะครับ การลอกคลองเป็นหน้าที่ของคุณ นะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยชาวบ้านไม่เอา นะครับ ไม่ใช่นะครับ การป้องกันน้ำท่วมน้ำท่วมคือความรับผิดชอบของคุณ นะครับ ทีนี้ ชาวบ้านเนี่ยสิ่งที่ชาวบ้านเขาไม่ต้องการคือคุณเอา ดินหรือขยะจากในคลองอะนะครับ เอามาทิ้งลงในบ่อ ซึ่งบ่อเนี้ยผมดูแล้วสภาพน้ำเนี่ย เป็นสภาพน้ำที่ดี เป็นแหล่งอ่าเพาะพันธุ์ปลาด้วย เห็นได้ข่าวว่าได้ยินว่าผู้ว่าไอ้นายอำเภอเอาปลามาปล่อยด้วย มันแหล่งน้ำที่สมบูรณ์ คุณจะมาถมทำไม ไม่ต้องการดินเอ่อไม่ต้องการอันนี้ใช่ ตรงนั้นแค่นั้นเองนะครับ
ก็ไม่ไม่ต้องการก็ไม่ขุด